โอ้โห
เจ้าของรีสอร์ทมาบริการเองเลยเหรอครับ
ก็ไม่ได้อยากจะมาหรอกนะ ฉันละเบื่อคุยกับนายจริงๆอ้าว
ปากไม่ตรงกับใจเลยนะครับคุณ
คุณไรอันจะไปไหนคะ
ผมคงต้องกลับบ้านแล้วครับ
เร็วจัง ทีคนอยากให้ไปก็ไม่ไป
ผมอยากอยู่ต่อ แต่ไม่รู้จะหาอินเทอร์เน็ตที่ไหนมาเลื่อนเที่ยวบิน
ค่ะ ใช้อินเทอร์เน็ตไร้สายจาก Cat CDMA สิคะ
มันต้องแพงแน่ๆเลย
ประหยัดมากค่ะ
ว้าว
แล้วนี่เกี่ยวอะไรกับเขาด้วยเนี่ย มาซะเร็ว
ก็มาดูไงล่ะว่ามันเร็วจริงหรือเปล่า
แล้วเร็วปะล่ะ
มันจะเร็วเท่าความรักของเราไหมนะ
ไทยรักกันนาย
ก็เราสองคนนี่ไงล่ะครับ
น้ำเน่า
แล้วชีวิตก็ไร้ปัญหาเมื่อมีอินเทอร์เน็ตไร้สายจาก Cat CDMA ราคาเริ่มต้นเพียง 199 บาทต่อเดือน เน็ตเร็ว ใช้ง่าย สบายทุกที่ Cat CDMA โครงข่าย 3G สมบูรณ์แบบ และใหม่ MiFi 2200 เล่นเน็ตได้ทุกที่พร้อมกันถึง 5 เครื่อง